คลิปนี้ครับทุกคนผมจะพามาชมเซ็ตโต๊ะทำงานรุ่น KONNER นะครับนี่เลยนะครับผมเซตนี้นะครับลูกค้าจะประกอบไปด้วย 3 ชิ้น ก็คือจะมีโต๊ะทำงานตัวนี้นะครับผมนี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยไซส์นะครับ120 เซนนะครับสำหรับโต๊ะนี้นะครับผมนี่ลูกค้าดูตรงหน้า top นะครับ top ของเราเป็น top เหล็กนะครับผมผ่านการเคลือบสารกันสนิมและพ่นสีฝุ่นมาอย่างดีนะครับผมและตัวโต๊ะเนี่ยยังมีลิ้นชักให้ด้วยนะครับลูกค้านี่เป็นลิ้นชักข้างนะครับผมก็กว้างพอสมควรครับเก็บหนังสือเก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆได้ครับผมตัวต่อไปนะครับของเซตนี้ก็จะเป็นโต๊ะข้างนะครับลูกค้าขนาดกว้างพอสมควรครับก็เอาวางเครื่องปริ้นได้นะครับลูกค้าหรือว่าจะวางหนังสือเอกสารเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นแผ่นชั้นนะครับให้มาด้วยนะครับผมเป็นแผ่นชั้นข้างล่างนะครับหน้า
Okay.
top เป็นเหมือนกันครับลูกค้าเป็น top เหล็กนะครับผมแข็งแรงแน่นอน แล้วมาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตู้ข้างโต๊ะทำงานนะครับผมเป็นตู้เสริมสำหรับวางเอกสารได้ครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ให้มาพร้อม2ลิ้นชักครับลูกค้านี่มาดูลิ้นชัก
Okay.
นี่นะครับผมสไลด์ลื่นๆอย่างนี้เลยนะครับลูกค้าสไลด์ลื่นๆเลยเก็บเอกสารเก็บหนังสือได้นะครับผมอันนี้เป็นลิ้นชักช่องใหญ่นะครับลูกค้าใหญ่เลยนะครับผมอันนี้ มาพร้อมกุญแจล็อกนะครับให้มาด้วย2ดอกครับผม แล้วก็สำหรับเซตนี้ KONNER นะครับจะมี2สีให้ลูกค้าเลือกนะครับจะเป็นสีดำขาวแบบนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นดำแดงครับผมถ้าลูกค้าอยากได้ไปไว้ที่บ้านสักเซตนะครับผมชุดนี้ราคาเพียง 8,550 บาทเท่านั้นนะครับผมและสินค้าของ KIOSK เนี่ยมีการรับประกันให้ถึง 6 ปีนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องคุณภาพนะครับ